สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันซื้ออย่างน้อผู้นี่น้อ
เออจิ้มจุ่มลี
ฮะ
จิ้มจุ่มลี
เออเว้าดังๆแน่สิเป็นอย่าง บ่มีไผจับฮอดอกเนาะ
เออ
อันเพิ่นน่ะ แม่นเจ้าบ่ยังบ่แต่งงานบ่เดี๋ยวนี้เจ้าคือเว้าคอ้ยแท้
โว ย
แล้วบ่มีสามี
โอ้ย ได้ยินข่าวว่ากินพะพญาอินทรีนะข่าวบ่
กิน
เป็นอันใดขวดมันน่ะขวดพญาอินทรีน่ะยกขึ้นเบิ่งดู
นี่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 
เอาขวดเดียวก็ได้ดอกเออขวดนี่แหละ
บอกเขาจะยกมาดินี่
โอ้พอใจแหง เออ เอาวางลงครับเป็นยังที่จังอยากกินน้ำพื้น
เอามัน เป็นลิสดวง
เป็นอยี่มองใดลิ้นสะดวง
เป็นใจหูดัง
ใส่จมูกเป็นอยู่จมูก
เออ เออ
กินได้จักขวด
หมดสามขวด
กินจักขวดมันยังมีอาการมากินกินบวงเลขสองบวงน่ะเป็นนี่มีอาการอะไร
โอ้กินตอนนั้นไปฟังเพิ่นอบรมอยู่อันนั้นเลือดเลยออกเออ
อ๋ออยู่นครพนม เลือดออกอยู่ใส
อยู่จมูก
อยู่จมูก
อืม
เออเลือดออกในจมูกแล้วเป็นอะไรอีกบัดเลย
มันเหม็นนะ
อ๋อเลือดออกมันเป็นคือคือกันกับแม่ดมนี่เนาะ เออ เจ้าบ่ได้เก็บไปคือแม่ดมบ่อันมันออก่มาหัน
บ ไปเก็บ
มันออกมาเลยบ่จากจมูกเจ้านั่น
เอา เอาไปจูดฮอดอันปอกหมอนฮอดหมอนแล้ว
โอ้ไปจุดไฟถิ่มเลย
เออ
หืมมึงเป็นอะไรแท้แค่นนั่นก็ได้เนาะโอ้เป็นมาโดนแล้วบ่
เออ
ลิสโรงจมูกนี่
เป็นตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปี
ตอนนี้อายุจักปี
หกสิบ
โอ้ย ตั้งแต่อายุเสาหาห้องหกสิบปีโหโท
เออ เออ
คอยกินเบิ่งเบิดขวด
ป้าโต
เบิดสองขวด
แสดงว่าเจ้าบ่ได้กินได้หอมได้เหม็นนะเขา
เอาไปให้อีเบล
บ่มีกลิ่นหยังทั้งนั้นเพสิว่าเหม็นก็บ่รู้เพสิว่าหอมก็บ่รู้
โอ้เป็นเอานั่นเนาะ
เออ
เออ มือไปประชุมแล้วมันกินหลายเทบอ
กินอันบันจอกที่เขาอันเทมาให้กินอ่า
ข้าวไฮซีม อุ้ยได้กาเลย
ได้การเลย
ได้กินของฟรีรถปุดออก
เออ
เออ บ้านนี้ลบมาหลดมาซื้อเอา
ลงมาก็มาซื้อเอาแหละ
ซื้อเอาแพงได้บ่ซื้อจะขวด
ซื้อเอาแปดร้อยห้าสิบ
โอ้เราซื้อแปดร้อยห้าสิบเลย
อืม
เออเราซื้อแปดร้อยห้าสิบได้จะขวดก่อนอันจรัส โอ
สองแพ็ค้สามแพ็คเมื่อนั้น
มันมีโปร มันมีโปรโมชั่นใด เขาแถมพร้อมซื้อสองแถมหนึ่ง
เออ เออ เออ
เขาแถมมือนั่นมือจะไปประชุมนั่น
เออ เออ
สองแพ็ค
เออ
ความจริงเขาเขาแถมให้
เออ
เออมันเป็นอย่างสั้น
เอามาก็มาอยากให้พี่ให้น้องกินเขาก็ว่าคักเขาก็กินนำเลย
โอ้เจ้าก็ยายพูนน้ำเจ้าซื้อมานั่นน่ะ
เออให้เอื้อยให้น้องกินนำ
หืม ยายซื้อนี่
ให้ซื้อแน่ให้เขาซื้อแน่
โอ้ซื้อน้ำสิ
อืม
ผู้อันคอยมากอะให้ซื้อ
เออ
เออ ผู้เพิ่นซื้อน้ำกะเอาเงินนำ
เอาเงินนำ
เอ อครับครับครับอันคู่มือนี่เด้ยังกินอยู่บ่พะยางซีนั่น
อืม กิน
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 มันจะขวดแล้วจากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้
มาสามขวด
อ๋อหากกันเมื่อสามขวดมันมัน
อืม
สิเข้าเดือนแล้วบ่
เออเกือบแล้ว
โอ้สิเข้าเดือนแล้วได้นี่
อืม
โอ้
อืม
ประหยัดปานนั้นติวะพะยางซีนี่
บ่ประหยัดนี่เด้อขนาดกินอันเคออันวันผ่าเคอผ่าปิดนี้ก็ครึ่งหนึ่งยังเกือบตายแล้ว
บ่มันแห้งบ่
เออ
จะปั๊มเบิ่งบ่นึกนึกเท่าไหร่
โอ้ยก็แม่คนสิปั๊มอยู่นี่มันแม่ขวด
อ่า แต่ว่าคนเพิ่นสิปั๊มเบิ่งอยู่เพิ่นว่าอันนี้เพิ่นขวดผมได้ยินข่าวทางนาเกเสออันทางอำเภอนาเกเขาว่านกอินทรีขันได้เห็นกินอันนี้มัน
อืม อืม จักแล้วบ่เห็นว่าสิคันสิขึ้นนะ
มันนกอินทรีผู้ชายนกอินทรีผู้ชายมันมีอยู่บ่นกอินทรีขันก็มีได้เขาว่า
บ่ บ่เห็นว่าสิเป็นนะเด้คือคือซื่อๆอยู่
เออผู้หญิงนี่มันเป็นแนวใดสนอกวะอยากถามเบิ่ง
คือซื่อๆอยู่คือบ่เป็นเพียง
อย่างอื่นเด้
อย่างอื่น
อย่างอื่นเด้
จักบ่ได้เจ็บหยังบ่ได้อันปวดหยัง
อ๋อครับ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 เออเอาเอาซ้ำนี่เนาะ
อืม จ้า
มื้อหลังจะถามกันใหม่เด้อ
จ้า
ครับผม